สวัสดีค่ะ วันนี้เราแต่งหน้ามากินผัดไก่ใส่บรอกโคลีนะคะทำสำหรับสองที่กับลูกสาวหนึ่งที่นะคะ วันนี้จะกินไปคุยไปนะคะ เรามาคุยกันเรื่องเมื่อวานเนาะที่ไปเอ่อ เมืองแทมเปเรนะคะ ไปทำไมนะคะ ไปทำ resident permit นะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ วันนี้อาหารธรรมดาธรรมดานะคะ อยู่บ้าน ขอฝากช่องด้วยนะคะ เพิ่งเปิดช่องใหม่ ขอกำลังใจในการทำคลิปทำ YouTube ต่อไปด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ มีข้อผิดพลาดอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เอ่อ เมื่อวานได้อ่านคอมเมนต์ของ พี่คนหนึ่งเนาะ ก็อาจจะเป็นพี่เป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่าก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ที่เม้นมาบอกเนาะว่าผมมันแบบมันรุงรังเกินไปนะคะ วันนี้ก็เลยทำทรงนี้มา ที่ว่าทำ YouTube นะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำแบบในเป็นชีวิตประจำวันไปเที่ยว นั่นนู่นนี่นะคะ แต่ก็ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็คือ มันหิมะตกนะคะ หน้าหนาว ช่วงนี้บางวันก็หนาวมากๆ บางวันติดลบ บางวันก็ สามสี่องศาสององศาบ้าง นะคะ แล้วแต่ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านว่างๆ ก็เลยทำ YouTube ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรก็เลยกินแล้วก็คุยกับเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คุยกับทุกคนไปก่อน อร่อยไหมคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็การติดตามทุกการติดตามนะคะ ทำผมใหม่แล้วนะคะ หวังว่าจะไม่จะไม่รกรุงรัง <laughs> อีกแล้ว เดี๋ยวจะพยายามรวบผม แล้วก็ทำผมแบบให้เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้ก็จะทำแต่คลิปกินเยอะหน่อย กินด้วยกันค่ะ เล่าต่อนะคะ เมื่อวานเรื่องเมื่อวานเนาะ เมื่อวานไปที่เมืองแตมเปเรนะคะ ก็ไกลจากที่นี่นะคะ พิมพ์อยู่เมืองจากอบซานนะคะ ในภาษาสวีเดนเนาะ แล้วก็ เมืองแตมเปเรจะอยู่ไกลจากที่นี่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะขับรถประมาณสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงกว่าๆออกเดินทางตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมง ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ไปถึงที่นู่นก็ประมาณสัก สิบเอ็ด โมงนะคะ จอดพัก รถกินข้าวแล้วก็เติมน้ำมันอะไรด้วยนะคะ ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง ก็คือไปยื่นยื่น Resident Permit นะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียกสำนักงานนี้ว่ามิกรินะคะ แฟนพาไปทำกรีนการ์ดนะคะเมื่อวาน คือเจ้าหน้าที่เขาใจดีมาก ตอนแรกก็ คือ เตรียมตัวกันไปอย่างดีเลยค่ะว่าเขาจะถามคำถามอะไรไหมนู่นนั่นนี่เขาจะโหดไหมอะไรนะคะแต่คือปรากฏว่าคือเขาใจดีมาก มากมากมากมายเลยกอไก่สิบล้านตัวไปเลยนะคะ ไม่ได้ถามอะไรเลยไปถึงก็ แต่ข้างหน้านะคะตรงเข้าไปเสร็จเนาะก็ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป พอขึ้นบันไดไปเขาก็จะมี security check นะคะเขาก็จะเช็คถอดเสื้อโค้ทของเราแล้วก็วางพวกกระเป๋าอุปกรณ์นะคะวางให้เขาเช็คก่อนที่จะเข้าไปนั่งรอข้างในเนาะพอไปถึงพอไปถึงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะคือเรานัดไว้ประมาณสิบไม่ใช่ประมาณเรานัดไว้เที่ยงเที่ยงสามสิบนาทีเนาะคือเขาตรงเวลามากๆเลยนะคะคนที่นี่ คือเราต้องไปก่อนเวลา คือถ้าเราไม่ไปตามนัดก็คือเราก็ได้เสียค่าปรับนะคะแล้วก็ถ้าไม่ไปก็คือต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ แล้วทีนี้ถึงไหนแล้วอ่ะพอพอขึ้นไปแล้วก็ตรวจเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะแล้วก็ ก็แจ้งเขาว่าเอ่อคือแฟนเขาแจ้งนามสกุลนะคะของเราไปแล้วก็ เอ่อ เขาก็จะดูคิวให้ว่าเรานัดจริงหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นเขาก็เช็คเช็คอุปกรณ์แล้วเราก็ ไปนั่งรอที่ที่เขาเตรียมรอไว้นะคะข้างในเขาก็มีคนมาทำทำเรื่องอะไรของเขานี่แหละ ที่ที่ประชาชนเขาก็มาทำเรื่องของเขาเหมือนกันนะคะก็จะมีต่างประเทศบ้างคนในประเทศบ้างนะคะเขาที่เขาไปทำธุระนะคะตอนนั้นเราก็เข้าไปเข้าไปนั่งรอสักพักหนึ่งเนาะพอถึงเที่ยง ครึ่งเขาก็ค่อยเรียกเข้าไปนะคะพอเข้าไปเสร็จนะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะเป็นผู้หญิงนะคะแค่คนเดียวเนาะเข้าไปเสร็จแล้วก็สวัสดีกันเขาก็ขอแค่ใบบัตรพาสปอร์ตนะคะของเราของลูกแล้วก็ของสามีนะคะแค่นั้นเองแล้วก็ กรอกข้อมูลเช็คข้อมูลในระบบคอมของเขาเสร็จแล้ว ปั๊มตา ปั๊มไม่ใช่ปั๊มตาปั๊มนิ้วมือนะคะนิ้วทั้งสิบนิ้วนะคะ ทั้งของเราแล้วของลูกเราเนาะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเออมีอะไรจะถามไหมแค่มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมอะไรเราก็ไม่มีอะไรจะถามเพิ่มเติมแค่นั้นเองเลยค่ะใช้เวลาไม่นานเลยคีย์ข้อมูลนั่นนู่นนี่แล้วก็อัธยาเจ้าหน้าที่อัธยาศัยดีมาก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 จริงๆค่ะก็คือจากทั้งสถานทูตฟินแลนด์แล้วก็ทั้งคือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในฟินแลนด์ค่ะคือใจดีมากจริงๆคือ ไม่รู้อะโชคดีมากๆเลยนะคะ อะไรเนาะ รู้ไหมอะไรจะเล่าไหมคะ ไม่รู้ ใช่ไหม นั่นแหละค่ะ คือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เขาจะบอก เอ่อเขาบอกว่า resident permit ก็จะได้ภายในเก้าเดือนเนาะ ระยะเวลาภายในเก้าเดือน อือฮึ ในระหว่างนี้ก็คือเราก็ต้องรออยู่ที่นี่นะคะ ห้ามกลับไทย เขาก็บอกว่าบางคนก็อาจจะได้แบบ ในภายในเดือนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็บอกเขาเขาเขาไม่ได้รับปากว่าจะเออมันจะได้เร็วขนาดนั้นไหม แต่ว่าที่แน่ๆก็คือภายในเก้าเดือนนะคะ พิมก็ เอ่อ จดทะเบียนสมรสกับแฟนแล้วนะคะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสแล้ว ค่อยมาทำ resident permit ก็มาทำที่ฟินแลนด์นะคะ นี่คือเคยได้ยินว่า เคยได้ยินมาว่า เออ คือ คือการทำมันอันเนี้ยมันทำยากนะคะ แต่อันที่จริงแล้วก็คือมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ อันที่จริงคือเขาอยากแค่เช็คให้แน่ใจว่าเออหนึ่งคือเรามีตัวตนจริงๆสองก็คือเรามีครอบครัวอยู่ที่นี่จริงๆไหมนะคะ มีแฟนเราได้รักกันจริงๆไหมคือมาอยู่แล้วคือไม่ไม่ได้มีปัญหากับ ประเทศของเขา เอ่อแค่นี้เองนะคะ แค่นี้เอง แค่นี้เลย เรามาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้ Resident Permit วันไหนนะคะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตกินไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องการทำ วีซ่ามาฟินแลนด์ การทำพาสปอร์ต หรือว่าการทำพาสปอร์ตให้ลูกนะคะ คือคอมเมนต์ ถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวจะตอบตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ หรือว่าใครมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะทำคลิปที่ว่าทำพาสปอร์ตยังไง ทำวีซ่ายังไงนะคะ วีซ่าวีซ่าเชงเก้นนะคะ มันเป็นวีซ่าที่คือไปได้ ทั่วนะคะ ในในในเอ่อ ในประเทศที่เขาเป็นเชงเก้นนะคะ ค่ะหลังจากที่ได้ กลับมาบ้านเนาะเมื่อวานก็คือ ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ จากที่ลงคลิปกินไปนะคะ ก็เป็นคลิปกินหลายๆคลิปที่ทำเป็นแบบช็อตสั้นๆนะคะ ที่ผ่านมาก็คือปล่อยผมรกรุงรังมากเลย บางคนก็อาจจะแบบ รกหูรกตานะคะ ก็มีคอมเมนต์ที่มาเตือนนะคะ อืมมีคำแนะนำนะคะ ก็คือก็ก็ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่คลิปนี้ก็เก็บผมขึ้นให้แล้วนะคะ เก็บผมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งติดตามติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ช่องนี้นะคะ ช่องพิมพ์ไม่ได้ทำแค่เฉพาะคลิปกินนะคะ จะมีคลิปอื่นๆตามมาด้วย อย่างเช่นคลิปแต่งหน้าบ้างนะคะ คลิปในชีวิตประจำวัน ประมาณนี้นะคะ ถ้าหน้าร้อนก็จะได้ น่าจะได้ออกนะคะ น่าจะนะคะ ได้ออกไปเที่ยวนะคะ จะทำคลิปเที่ยวบ้างนะคะ คลิปรีวิวบ้าง เอ่ออาจจะมีคลิปเก็บเห็ดบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ที่ฟินแลนด์เห็ดเยอะมากๆ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ มี lingonberry นะคะอาจจะได้ไปเก็บกันนะไม่ไม่ใช่อาจจะค่ะ เราก็จะได้ไปเก็บกันเนาะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรนอกจากหิมะเลยนะคะ ที่เราเดินไปข้างนอก บางครั้งก็จะได้ โชว์หิมะให้ดูนะคะถ้ามีคำแนะนำคำติชมอะไร ฝากคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าเข้ามาพูดคุยกันหรือให้คำแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย